อันนี้ก็วันที่ สิบหกนะครับ ของลูกแมว น่ะ มาถึงก็มาหาเราทันทีเลยเจี๊ยบ <laughs> เจี๊ยบ ขึ้นมาบนที่นอนไหม จะได้ถ่ายชัดๆอ้ายโทษทีโทษทีโทษทีโอ้ย อืม ขยับไม่ได้เลย พี่เทาทำอะไรพี่เทา พี่เทาทำอะไรครับพี่เทาไอ้พี่เทาสั่นจังเลย อ่ะพี่เทาทำอะไร โอ้ทำไมพี่เทาสั่นจังเลย เห็นไหม แม่มาแล้ว อิบอิบโอ้อันนี้พี่ดำพี่ดำพี่ดำอะไรเหรอ อันนี้พี่เสือ พี่เสือไตเอไตมาที่เสือ มันไกลจากที่นอนแล้ว อืมเดี๋ยวถ่ายพี่ดำก่อน เมื่อวานไม่ค่อยได้ถ่ายพี่ดำ พี่ดำครับพี่ดำหันมาหน่อย หันมาหน่อยอ่าอย่ามายุ่งนะ ที่ อืมวันนี้ได้ถ่ายพี่ดำชัดเลย เอาไว้ มายังไงเอาไว้อ่าโดดลงมาหาลูกแล้ว โดดลงมา อึ๊บโอ้ย เอาไว้มาแล้วเมื่อกี้ไปจับ ไปจับไปจับพี่พี่พี่ลายร้องเอาไว้ก็เลยวิ่งเข้ามา พี่เทานอนสบายอย่างพี่เทา อ่าพี่เทานอนสบายจัง จิบจิบอ่ากลับบ้านกลับบ้านหันหัวกลับ อืมไปหาแม่ไหม อืมไปหาแม่ป่ะ พี่ดำไม่ต้องมานะพี่ดำ อ้าวเอาไปไปแล้ว ว่า อืม เฮ้ยนึกว่าหลับ นึกว่าหลับ เออนึกว่าหลับไม่หลับนี่เอง ทำไมไม่ไปเล่นกับเพื่อนนะพี่เทา พี่เทา เฮ้ย พี่เทามีลมหายใจไหมนี่ พี่เทา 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 โอ้โหเห็นเงียบๆ ทำไมทำไมคุณนิ่งจัง อะไรสว่างเออ
ไอ้คิดดีเอ้ย
ชึบ ชึบ <laughs> สว่างมาเล่นกับน้องเลยสว่าง เออ มาเล่นกับน้องแล้ว
สมหวัง เฮ้ย
เดี๋ยวน้องตกใจนะสมหวัง
กล่องค่าใครอย่าแตะ
อืม จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ หืม หืม อืม เริ่มเลียเองเป็นแล้ว หืม เออพี่ลายพี่ลายพี่ลายเออเออเออพี่ลาย เออเออเออพี่ลายอ่ะอ้อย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  สวัสดีครับผมพี่ลาย <laughs> องมือเดียวเออ <laughs> โอ้วันนี้ไม่ร้องอันนี้ไม่ร้องวันนี้ผมไม่ร้องนะครับ อันนี้ผมไม่ร้องนะครับ <laughs> เอออ้อย เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมพี่เทาพี่เทาพี่เทาจะร้องไหมพี่เทาฮะ พี่เทาร้องไหมพี่เทา ผมผมพี่เทาครับผมพี่เทา <laughs> ผมพี่เทาผมพี่เทาก็ไม่ร้องผมพี่เทาก็ไม่ร้องแต่ขัดขืน เออตาพี่ดำแล้วตาพี่ดำแล้ว อึบอึบ อึบ พี่ดำพี่ดำอ่ะผมพี่ดำผมพี่ดำ ผมพี่ดำครับผมพี่ดำครับ <laughs> พี่ดำทำไมขัดขืนจัง อ่ะพี่ดำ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 ก่อนพี่ดำทำไมขัดขืนพี่ดำ <laughs> หึอะไร ร้องหาแม่ เอาไปไปไหนล่ะ มันไปอยู่ข้างนอก อืม ดึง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  ดึงดึงดึง อันนี้อืมอืมอืม อ่ะเล่นแถวนี้ละเดี๋ยวนะเล่นแถวนี้ก่อนนะเดี๋ยวเอาไว้ก็มาแล้วล่ะ เดี๋ยวไปก่อน เล่นแถวนี้ก่อน อ้าวสว่าง นึกว่าอยู่ไหนอ้าวไม่เล่นแล้วเหรอกล่องอ่ะ อืม